ฮัลโหลสวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Happy Gaming วันนี้นะครับก็มาต่อกันเลยกับเกม Dragon Ball Advanced Adventure นะครับผม กับด่านที่มีชื่อว่า Land of Kolin ครับผม ดินแดนแห่งโคลิน Goku arrived in the land of Kolin searching for the next Dragon Ball. โกคูมาถึงดินแดนโคลิน ค้นหา Dragon Ball ลูกต่อไป It only took a moment for Goku to get the four-star ball from Yupa who lived there. ใช้เวลาเพียงครู่เดียว ให้โกคูได้ลูกบอลระดับ 4 ดาวจากยูป้าที่อาศัยอยู่ที่นั่น Suddenly, Mercenary Tao from the Red Ribbon Army had Pirate at Pirates. ทันใดนั้น ทหารรับจ้างเถาไปไป ที่กองทัพเรดริบบอนจ้างมาก็ปรากฏตัวขึ้น What is this? Upa father Bola has been killed. นี่คืออะไร โบล่าพ่อของอูป้าถูกฆ่า อูป้า Father ว้าอ้าพ่อ ว้าว้า โกคู Why you are going to pay for this? ทำไมคุณต้องชดใช้ เถา <laughs> You fool deliberately choosing to die like this. เจ้าโง่จงใจที่จะเลือกตายแบบนี้ ครับ ฉากนี้รู้สึกว่าถ้าผมเคยเล่นมานานนะฮะ ก็น่าจะต้องตายในตอนฉากนี้นะครับผม KO
仕事は完了だ。
You lose. เถา Now then I've taken care of the kid. ตอนนี้ฉันดูแลเด็กแล้ว และฉันมี dragon ball And I got this Dragon Ball thing. และฉันมี dragon ball เถา I say my business here is done. I think I will be going. ฉันว่าธุรกิจธุระของฉันเสร็จแล้ว ฉันคิดว่าฉันควรไปละ โกคุ อุ๊ฟ อุป้าโกคุ you are still alive. โกคุยังมีชีวิตอยู่ โกคุ How come am a Dragon Ball Yo ฉันมาได้ไงฮะ Dragon Ball โกคุ So that is it Grandpa save me. นั่นมัน คุณปู่ช่วยฉันไว้ อูป้า I wish my father was alive too. ฉันขอให้พ่อของฉันยังมีชีวิตอยู่ด้วย โกคุ Alright I'm going to the get Dragon Ball together. เอาละ ฉันจะไปเอา dragon ball มารวมกัน and bring you daddy back to life. อุปะ และทำให้พ่อกลับมามีชีวิตอีกครั้งอุปะ โกคุ But now am I going to beat that guy? แต่ตอนนี้ฉันจะเอาชนะผู้ชายคนนั้นได้อย่างไร อุป้า Say Goku why don't you try climbing Korin's Tower? พูดว่าโกคูทำไมไม่ลองปีนหอคอยโคลินล่ะ โกคู That is right. There is supposed to be water at the top that give you more power. นั่นใช่แล้ว มันควรจะมีน้ำอยู่ด้านบน ทำให้คุณมีพลังมากขึ้น โกคู Alright I'm going to climb it. เอาละ ฉันจะปีนมัน อูป้า Good luck โกคู โชคดี โกคู โกคู begin climbing Korin's tower in order to beat the mighty General เถา โกคูเริ่มปีนหอคอยของโคลิน เพื่อที่จะเอาชนะเถาไปไปผู้ยิ่งใหญ่ He climbed it and climbed it but still can't see the top. Still he climbed on. เขาปีนและปีนขึ้นไป แต่ก็ยังมองไม่เห็นด้านบน ยังคงปีนต่อไป And then finally at last Goku reaches the top of the tower. และในที่สุดโกคูก็มาถึงจุดสูงสุดของหอคอย โกคู Can So this is the top.
หอบด้วยความที่โกคูหอบนะครับผม นี่คือด้านบนเหรอ โกคู Hey Hermit give me some water. Hey ฤาษีขอน้ำหน่อย โคลิน I'm impressed that you make it this far. I am the Hermit Colin. ฉันประทับใจที่คุณมาได้ไกลขนาดนี้ ฉันคือฤาษีโคลิน โกคู You are the hermit เหรอ เธอคือฤาษี โกคู Listen, you got some mysterious kind of water here, right? ฟังว่ามีน้ำลึกลับที่นี่ใช่ไหม โคลิน The sacred water, of course I have some. น้ำศักดิ์สิทธิ์แน่นอนฉันมี โคลิน But if you want to drink it, you have to catch me 10 times. แต่ถ้าคุณอยากดื่ม จะต้องจับฉันให้ได้10ครั้ง โคลิน If you do, you can drink all the water you want. ถ้าคุณทำได้ คุณสามารถดื่มน้ำทั้งหมดตามที่คุณต้องการ โกคู Alright, I'm going to catch you. เอาละ ฉันจะจับคุณ เอาละครับ ต้องจับไม่ได้ ถึงจะได้กินน้ำนะครับ 8นะครับ 6 5ครับ 4ครับ 3 2 1อีกทีนึงนะครับผม Area clear. Goku, yeah, I caught you 10 times. Yeah, ฉันจับคุณได้10ครั้ง Colin, impressive. Here you may drink. น่าประทับใจ ทีนี้คุณสามารถดื่มได้ โกคูกบกบกบอึกเสียงอึกครับผม โกคู Hi, I don't feel all that different. ฉันไม่รู้สึกว่าแตกต่างกันเลย โคลิน That is only natural. The sacred water is just ordinary water. นั่นเป็นเพียงธรรมชาติเท่านั้น น้ำศักดิ์สิทธิ์เป็นเพียงน้ำธรรมดา โกคู That is awful. You mean you tricking me? ฮะ มันแย่มาก คุณหมายถึงคุณหลอกฉัน โคลิน ฮ่าฮ่าฮ่า I haven't tricked you. ฮ่าฮ่าฮ่าฉันไม่ได้หลอกคุณ โคลิน After catching me, your power has increased several times over. หลังจากที่จับฉันได้พลังของคุณเพิ่มขึ้นหลายเท่า โกคู Really? Thanks โคลิน Well, bye bye. จริงเหรอ ขอบคุณโคลิน ลาก่อน โคลิน What is was a hasty little fellow. ช่างเป็นเพื่อนตัวน้อยที่รีบร้อน Meanwhile in the land of Kolin. ในขณะเดียวกันในดินแดนโคลิน เถา Tell me where is the remaining Dragon Ball? บอกมา dragon ball ที่เหลืออยู่ไหน อุป้า You killed my father. There is no way I'm telling you. แกฆ่าพ่อฉัน ไม่มีทางที่ฉันจะบอกแก เถา You are the stubborn little brat. I guess I will just kill you. เป็นเด็กเหลือขอ น้อยๆ ปากแข็ง ฉันคิดว่าฉันก็จะฆ่าคุณ อูป้า โกคู Hold on. หยุดนะ เถา What you are still alive? อะไร แกยังมีชีวิตอยู่ โกคู I must explain you this the Dragon Ball and I won't be beaten by you again. ฉันไม่ได้ให้ dragon ball นี้แก่คุณ และฉันไม่ถูกคุณทำร้ายอีก เถา ฮ่าฮ่าฮ่า You will regret it. ฮ่าฮ่าฮ่าแกจะเสียใจ เถา Very well. You will be dead in 3 seconds. ดีมาก แกจะตายใน3วินาที เอาละครับผม Ready fight.
เอ้ย เสียแล้ว KO You win. Goku I did it. I beat Mercenary เถา ฉันทำได้ ฉันเอาชนะรับทหารรับจ้างเถาไปไป ยูปะ บันไซ ชัยโย โกคุ Alright I'm going to make sure I get all the Dragon Ball together. เอาละ ฉันจะทำให้แน่ใจว่าฉันได้รับ dragon ball ทั้งหมดด้วยกัน And bring your daddy back to life อุปะ และทำให้พ่อของคุณกลับมาในชีวิตนะ อุปะ อุปะ Right ถูกต้อง โกคุ The Dragon Ball is on the radar are all grouped together. โงกุน dragon ball บนเรดาร์ถูกรวบรวมไว้ด้วยกัน โกคุ I get it. That must be the Red Ribbon House. ฉันเข้าใจแล้ว นั่นต้องเป็นบ้านของพวก Red Ribbon โกคุ That is perfect. I can get rid of them while I'm at it. สมบูรณ์แบบ ฉันสามารถกำจัดพวกมันได้ในขณะที่ฉันอยู่ที่นั่น โกคุ See you Flying นิบัตลาก่อน เมฆสีทอง อุปะ Be careful. ระมัดระวังด้วยนะ Obtained Collection Item Hand Grenade ได้รับไอเทม Collection ระเบิดมือ Now you can select เถา for one on one fighting คุณสามารถเลือกเถาไปไปสำหรับการต่อสู้ตัวต่อตัว เอาละครับผมก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe กดกระดิ่ง เป็นกำลังใจให้กับ Happy Gaming ต่อไปด้วยนะครับผม สำหรับวันนี้ Happy Gaming ขอตัวลาไปก่อน สวัสดีครับ